ไปง้อน้องเตยนะ
ครับผมไล่รถเสร็จก่อน
แล้วอย่าลืมพาเขาไปเที่ยวด้วยล่ะ
ครับ จะง้อสำเร็จเลยเลิกกันไปตั้ง3 ปีเนี่ย
เฮ้ย ไปง้อให้สำเร็จด้วย
เอาแล้วความผิดพี่นี่เป็นคนเริ่มต้นตั้งแต่แรกไง พี่ทำให้เขาต้องทิ้งพี่ไป พี่ก็ผิดนะตอนนั้นพี่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขานะ พอเวลาเขาจากไปอะเราเพิ่งมาเห็นคุณค่า มันก็สมควรแล้วมั้งที่เขาต้องทิ้งพี่นะ ตอนนี้พี่ก็เหมือนหมาตวงที่โดนทิ้ง
ไปเลยรีบไปง้อเขาก่อนที่เขาจะมีคนอื่นนะ
ไม่แน่เอาอาจจะมีเราก็ได้ พี่ไป
ไม่
ง้อเขา
ลอง ลงไปง้อก่อน
พี่ไปง้อเขาก็จริงแต่เขาอยากเห็นหน้าพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ หน้าพี่เขาจะมองบ้างไม่รู้ เพราะว่าเขาเกลียดพี่อยู่พี่รู้ว่าเขาเกลียดพี่
ตื้อต้องตื้อแล้ว
จะไหวเลย
อ้าวพยายามหน่อย
กดเลยนุ โย่แต่งงานขึ้นละ ไม่
เอ้ย
เปิดไปด้วย
เรียบหล่อหล่อครับหล่อ หล่อครับเกมไปยี่ผมไหม เอาหารรายการนะครับ
โนะโนะใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนคนดังเลย นี่เป็นหวัดบ่อยจากพี่ เสียงเปลี่ยนละ
สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อืม อากาศน่าจะเปลี่ยน
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
วันนี้ นุแบกพี่ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
แบกไม่ไหวแล้วพี่เป็นหวัดเนี่ย
ไม่พี่อย่าแบกด้วย
เดี๋ยวรอให้บวชก่อนจะเต้นแม่งให้แบบ ลำโพงกระจายลำโพงแตกเลยเต้นแบบลำโพงพังเลย
ชัวร์แล้ว
แต่พี่จะเต้นเหมือนโคโยตี้เลยอะ เยอะคน เป็นนุมีคนเว้ย ถอยเถอะ
โอ้โหบานเลยวะ
พี่ต้องถอยใช่ไหมเนี่ย
ถอยก่อนถอยถอยไว้ก่อน
จะไหวหรือวะเนี่ยมันจะเล่นทั้งวัน พี่จะรอดป่ะไม่รู้นะ
ถอยไว้ก่อนนี่หนีไว้ก่อน
ปวดใจที่ว่า
รอดแล้วมั้ง
นั่นไงว่าแล้วเว้ย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยไม่รอดเลยเฮียมาเอ้ย
ลงที่เยอะไปหน่อย
ใช่แรงพิษไปได้แรงดีนะแรงรถอะรถหน่อยเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยยังเล่นแค่นี้นิ่งเลย นุ เวลแต่งงานยังไม่ขึ้นเลยโอ้ขึ้นแล้วเว้ย พุ่งไข่40ก็ขึ้นละ นี่ไข่อะเนอะ
คนเดิม
คนไหนอะ
จำได้เปล่า
ไม่ได้ลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นหลายวัน
โมริยาสุ
อ๋อ
จำได้ป่ะ
ได้ได้ได้ ไปกดเลยเนาะ เฮียแก้มือใหม่ดิ หรือว่าพี่ทำงานหนักไปหน่อยไม่ค่อยได้พัก6 โมง6 โมงทุกวัน
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know.
พี่ทำงาน6 โมงทุกวันเลยเนอะ
ฮะ
พี่ทำงานตี 5:30นี่คือต้องถึงอบตแล้ว
โอ้ยขยันเลย
ก็ออกไป ขยันเลยอะเก็บขยะ6 โมงตี 5:30ต้องถึงอบต พอ6 โมงก็ออกแล้วออกจากอบตเก็บขยะเดี๋ยวไปนั่งรอครึ่งชั่วโมง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
6 โมงออก พาพี่ป่วยแล้วเนี่ยขยัน จนป่วย
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ตื่ นไงตื่นแต่ดึกไปประมาณตี
I promise.
5:30คือต้องไปแล้วตี 5เป๊ะนี่พี่ตื่นแล้ว
แม่ขยันนะทีเดียว
ใช่ขยันครับ เพื่ออนาคตพี่กับน้องเตยครับ
ต่อไปเราก็ต้อง สบายแล้ว
เสียงเปลี่ยนเลยพี่ ไม่อากาศป่วยจัด เสียงหล่อครับเขาเรียกเสียงหล่อ
โอ้ย
หล่อหน้าตาหน้าตาก็หล่อครับ คนใครคิดว่าพี่เบียร์หล่อโหวตหนึ่งนะครับ ใครคิดว่าพี่เบียร์หน้าตาเหมือนสัปเหร่อก็โหวตสอง ใครคิดว่าคุณนุนี่เจ้าชู้ก็โหวตสามนะครับ
เฮ้ย
คนดูทุกคนที่เป็นพยานนะครับว่าคุณนุเจ้าชู้
ไอ้บอก
ไม่เหลือครับ
ไม่เจ้าชู้เลย
ไม่เจ้าชู้อะไรอะไม่เหลือครับทุกคนดูดิ FC ดูดิคุณนุบอกไม่เจ้าชู้ครับไม่เหลือ
ไอ้บอกไม่เจ้าชู้จริง
ขอบคุณนะครับ
ๆเลิกแล้ว เลิกเจ้าชู้แล้ว
เลิกอะไรเห็นคบกับผู้หญิงที่สองคน
เลิกแล้วเลิกแล้ว
อัดคลิปทีกระตุกคลิปหายเลย โอ้โหรัดเพื่อนนะครับ ขอคิวนะเพื่อนนะ ผมไม่มีปัญญาหาเลยอะ
อย่าร้ายเขานะ
มันรอดไหมเนี่ยพี่
รอดสิ
ไม่รอดหรอกหนู
มาแล้ว ข้างหลัง อยู่ข้างบนในบ้านอ่ะ
ไม่ตึงเลยพี่ไม่เลิกงาน
Double kill.
โอ้สองตัว
กูให้มึงยิงไปกูวิ่งละเอ๋
โอ้ย
กับมันมาตั้งเยอะพี่จะสู้ไหวเหรอลูกไม่ได้ใส่ถุงมือเล่นเนี่ยเล่นมือ
ยิงไปก่อน ข้างหน้าก็มีนั่นน่ะ
เปิดโตสักท่าหน่อยดิ จะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวมาก นะข้างหน้าอีกตัวนะ ทางแถบขวา แถบขวา
มีอะ
มี มันเพิ่งวิ่งผ่านหน้าพี่ไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ พี่จะรอดไหมเนี่ยต้องชุบอีกใครคน ผู้ใดตายเลย โอ้เป็นว่าจัดช่วงนี้ผม เหี้ยเป็นหวัดหมดเลยให้นุกแบกหน่อย คลิปนี้ผมอาจจะอัดยาวหน่อยทุกคนไม่ได้เล่นกับไอ้น้องคนนี้มานานนะเพราะน้องมันติดผู้หญิง
เฮ้ย นิดเดียวติดผู้หญิงนิดเดียว
โอ้โหติดหนักเกินลืมแบบลืมตัวเล่นกับพี่ เวลาชวนเล่นก็ไม่เล่น ไปนิดละมั้งคุณนุเนี่ย
นิดเดียว
นุ้ยเขาแล้วเขาอยู่ไหนรู้นุรู้ป่ะอยู่จังหวัดอะไร คนเนี้ย
โคราช
โอ้โหแล้วจะไปถามไปสู่ขอเขายังไงเนี่ย ให้พี่เป็นเท่าแก่ใช่ไหม
แหม
เท่าแล้วก็เก๋ เท่าแล้วก็เก๋ครับ อืม พี่นี่โคตรกวนตีนเลย
ทำไมทำไม
ก็พี่บอกเท่าแล้วก็เก๋ไง
โอ้ย
เท่าเก๋ ก็มีกี่เท่าเก๋ โอ้ขอบคุณนะครับทุกคนวันนี้ที่อัดคลิปยาวไม่ใช่แหละทุกคนช่วยกดติดตามผมแล้วตอนนี้ จะ3,000 ซับแล้วโอ้โหโคตรภูมิใจเลยทำคลิปเล่นๆนะเนี่ย โอ้โหถ้าครบแสนคนนี่ ทำทองใส่สักเส้นเสียเบียร์ อะไรที่ดีแต่งงานนี่แบบต้องจัดโต๊ะจีนนะผม มีคนเนี้ย
ไม่ขับรถมา
มีคน
จะไปหาพี่อะแหละ ระวังด้วยสองตัวนะ
โอเคครับ จะรอดไหมเนี่ยพี่เนี่ย
ก็จี
โอ้โห แค่คนเดียวก็จะไม่ยิงไม่ไหวแล้วแค่นี้ ตอนอัดมันกระตุกชิบหายเลย ที่อัดผิดไงต้องอัดอีกอันถึงมันจะตุก
นั่นแหละอยู่ไอ้ที่เครื่องดีดอ่ะอุ้ย สามตัว ใช่ไปมาแล้วไปมาแล้ว
มันเห็นพี่ป่ะ
อยู่บ้าน
Triple kill.
อื้อหือไม่ตึงอะครับ
โอ้ยสามแล้วนะ
ไม่ตึง ผมตึงว่าทุกคนผมไม่ตึงเลย นุเชื่อปะ
ไม่เชื่อ
ก็บอกว่าพี่เล่นไม่เก่ง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ตึงอะครับ ทุกคนเชื่อผมว่าผมไม่ตึงอะ
ไม่เชื่อ
นุอย่าพูดกับคนดูพี่นะ
โอ้ย
อย่าฟ้องคนดูพี่นะว่าพี่เล่นไม่ตึงเลยคนดูคิ้วผมตึงไหม
โอ้โห
คนดูคิ้วผมตึงปะถ้าคนดูคิ้วผมตึงเนี่ยโหวตหนึ่งถ้าไม่ก็โหวตศูนย์นะครับคือผมเล่นไก่ คุณนุเขาตึงกว่าผมนะครับทุกคน
โอ้โห
เขาเคยขึ้นแบบ rank Grandmaster อะ
ไม่เคยอ่ะ
rank แบบ rank Grand นะครับ รหัสเขาที่เติมที่เป็นหลักล้านนะทุกคน
โอ้ย เกินไป
พ่อแม่เขารวยอะครับทุกคน แต่เขาติดนิสัยเจ้าชู้เป็นเมียเยอะ
เอ้า ใครบอกเจ้าชู้ใครบอกรวย เมียรวยมากกว่า
เนเมียเลยล่ะเรียกเมียนะ
ใช่แน่นอน
Quadra kill.
ไม่ตึง
ไม่เหลือ
โอ้โหทำไมมันตายง่ายอย่างวะเนาะ
ไม่รู้ ไปเติมมา
ตาย
ไม่รู้อ่ะมันแถวเนี้ยแหละ
ทำไมปืนพี่แรงวะ
ไปเติมมามั่ง
ไม่เคยเติมนะครับ
โอ้20,000กว่าแล้วมั้งเนี่ย
จะ30,000แล้วเมื่อเช้าก็เติมไปอีกแล้วนะ
โอ้ย
รถก็แต่งเกมก็เติมต่อไปเหลือเมียอย่างเดียวคือน้องเตยต้องไปง้อใช่ไหม
แหมตัง ตังแต่งเราไม่ต้องหาเลยอ่ะ
ผู้หญิงง่าย
ใช่
หืมผมไม่ตึงเลยได้แค่4 คิว ตึงจัดนุบอกว่าผมตึงอะผมตึงตรงไหนผมไม่ใกล้ผมบอกพี่
ตึง
ตึงยังไงมั้งผมเมื่อวานที่นุตอนนั้นที่นุยังไม่เล่นนะพี่เก็บไปตั้ง10 คิวเมื่อวาน2 วันเองที่ห่างที่นุไม่ได้เล่นกับพี่อ่ะพี่ทำคลิปอ่ะโอ้โหพี่ยิงไป10 คิว
อ๋อ
เอาคลิปให้นุดูดีกว่าว่าพี่ยิงไปได้ไง10 คิว น่าจะฟุกมั้ง บ้าหรอกไม่ตึงด้วย ก็เลยยิงไม่ได้10 คิว ตึงอะไรไม่ตึง
ไม่เหลือ
เล่นกับไก่เองครับ
มีคนข้างหน้า
เฮ้ย
แพ้ลูกสองสามนัด
ลากไม่เข้าหัว เป็นไงผมบอกแล้วผมไม่ตึงอะทุกคนดูดิ